ตัวเรียงตัวเนี่ยได้ไอโนหนึ่งเนี่ยคนแรกเลยน้องหมิวเนี่ยเรียงลงมาข้างล่างเนี่ย
โอเค
พี่ขอ5 คิวพอแบบคิวละคนอ่ะแพ้ชนะกูไม่รู้นะกูขอคนละคิวก่อนเลยอันดับแรกอ่ะ
คิโมคิโมพี่นัท
จะไปทำคลิป ไม่
ว่าจังไดทุกคนว่าจังไดพี่นัทบอกว่าจะจัดผมเป็นคนแรกเลย
คือแบบแพ้ชนะไม่รู้ว่าขอแค่แบบได้ค่า
ก็คือสิจัดเบโนหนึ่งเป็นคนแรกเลยนะก็คือเป้าหมาย
ทีละคนทีละคนอะไรแบบ
เอาเนาะหลายคนก็น่าจะเห็นไปแล้วทุกคนสำหรับคลิปที่ว่าดาวทิกตอกฝั่งลาว
กลางโลกหรือไป
นี่มาละ
เจอดาวทิกตอกฝั่งไทยนั่นเอง
จะลุมเขา
แต่ว่านี้จะเป็นเกมแรกทุกคนเกมแรกก็คือลุงท็อปน่าจะค่าเวียกอีหยังทักอย่างเลยที่ว่าบ่ได้มาร่วมงานนำก็เลยเอาพายก็นึงคามนี่ก็บ่ฮู้ว่าเอาไผเข้ามาเนาะเข้ามาเติมแทนลุงท็อปนั่นเองเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ปืนไว้ก่อน พร้อม
เดี๋ยวมาเบิ่งด้วยกันทุกคนเนาะหลายคนก็น่าจะเห็นไปแล้ว
ไอ้
เออ
สำหรับ ช่อง
ชายพิสดาร
ของยินบอบ่ว่าจะเป็นช่องของฮันโซบอช่องของสาวมิวบอเนาะแล้วก็อีกหลายๆช่องของ
สู้ๆครับทุกคน
ฝั่งไทยเนาะก็น่าจะเห็นไปแล้วแต่ว่าเบลนึงนี่มาลงคลิปซ่าสุดแล้วทุกคนเอ้ยเนื่องจากว่าขี้ขลาด
ได้ยินครับ
ได้ยินไอ้ไก่
เอาทุกคนเนาะมาซ่าก็ดีกว่าบ่มาทุกคนเนาะลงซ่าก็ดีกว่าบ่ลงให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันมาเบิ่งกันเนาะว่าลุงท็อปนี่สิเก็บเบลนึงได้หรือบ่เนาะ ถือว่าเขามาก็จับตัวถนัดของเราเลยก็คือออดัสนั่นเองเนาะ
เฮ้ย ให้ของต่อนะ
มาเบิ่งกันว่าเบลนึงสิจับออดัสไปทุบมัดละตัวละตัวได้หรือบ่เนาะ
ไม่มาทำดู
ก็ซึ่งว่าทีมเราก็อาจจะได้เปรียบแหน่จักหน่อยเพราะว่า ทั้งทีมเรานี่ก็ค่อนข้างที่ว่าอยู่ในวงการเกมโมบายมานี่ก็โดนนานมาเนาะอาจว่าเป็นปีก็ได้เนาะ แต่ว่าภายคนนึงถามหรือว่าพี่น้องฝั่งไทยของเรานี่เนาะก็ถือว่าค่อนข้างที่ว่ากำลังมาหัดเล่น ถึงว่าบ่ค่อยปานใดเนาะทุกคนสำหรับฝีมือแต่ว่าบ่เป็นหยังทุกคนลิ้นเป็นคอนเทนต์หรือว่า ลิ้นเอาความม่วนความฮาซื่อๆทุกคนเนาะลิ้นนุกๆบ่ได้ซีเรียสทุกคนแพ้กีฬาทุยแพ้ชนะเป็นเกมกีฬาทุกคนมา เข้ามากับสเต็ปเดิมทุกคนสำหรับเบลนึงแลนมาตัดคลิปทุกคนบ่ฮู้ว่าสิถูกซาเวียแม่นบ่ซาเวียบ่ว่าเซวาน่าเนาะ สมมุติว่าเฮามายืนกับเซวาน่าแต่ว่าเซวาน่านี่อาจจะบ่ฮู้จักสเต็ปเอาโอ้โหมาซ่าเซยแต่ว่าเราบ่กล้าทุกคนเอ้ยจังหวะนี้เราใส่กงจักรมาปั่นกกหูเบลนึงก็ได้โอ้ เบลนึงจำเป็นต้องถอยออกมาก่อนแล้วกันเอาแต่ว่าทางยินนี่ก็ฟาร์มโอ้โหตึงแน่นอนทุกคนสำหรับยินหน่อยเนี่ยเขาคือตำนานนั่นเอง <laughs> ตอนนี้ก็ถือว่าเรายังฟาร์มอยู่ทุกคนเนาะ มาเบิ่งกันไฟสิได้เฟิร์สล่าหรือว่าไฟสิได้คิวแรกนั่นเองเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นมาด้วยกัน แต่ว่าเบโนนี่เป็นตัวละครที่แบบว่า สู้ต้นเกมบ่ได้ค่อนข้างที่ว่าประมาณเวล6พู้นแหละเนาะ เวล6เวล7ค่อยสู้หมู่ได้นะสำหรับตัวละครออดัสนี่ก็ได้แต่ว่าบ่เป็นหยังที่คนขอเก็บสแต็กแลนหัวแตกไปก่อนนี่แล้วกัน แต่ว่าทางเลนเทิงนี่ก็โอ้โหไล่ล่านี่คือเป้าหมายของเบโน1เนาะ ถ้ามีว่าสิออกเป็นดาบเจ็บมาสมมุติที่เขาออกเป็นเฟิร์มมาหน้าก็แล้วกันออดัสนี่โอ้โหมาหน้าแม่งโคตรจะเปลืองเลยเอ้าจังหวะนี้ยินโอ้จัดการไปแล้วทุกคนเนาะเรียบร้อยไปเลย เก็บไปคิวแล้วทุกคนเนาะจัดไปแข่งของภายก้นขามนั่นก็คือไทยเกียวนั่นเองทุกคนโอ้ จังหวะนี้ทุกคนเพื่อเป็นการศึกษาเสียเวลาเบโนหนึ่งตัดมาตอนที่ว่าไฟกันเลยเนาะ จังหวะนี้คนเบโนหนึ่งบินเข้าไปเลนกลางเนาะจังหวะนี้โอ้โหทีมมาก็กูเข้ามาไปตีเลยโอ้โหจังหวะนี้จัดกันสนั่นเลยโอ้จังหวะนี้เบโนหนึ่งคอจะคิวแต่ว่าบ่ได้ เป็นทางซาวมิวที่ว่าเก็บไปทั้งสองตัวนั่นเอง โอ้โหมาตอนนี้เบโนหนึ่งยังบ่ทันได้จักคิวเลยสกอร์ทีมเฮาก็5-0แล้ว ยังบ่ทันได้จักคิวเลยทุกคนเอ้ย0-0-3แต่ว่าทั้งจอห์นสันนี่ก็โอ้โหสปีดรถแบบ ไปเฮียนครับมาแต่ไสก็บ่ฮู้ <laughs> ภัยคนครับต้องระวังตัวให้ดีถึกจอห์นสันตั้มแอลฮักแน่นอน จังหวะทั้งเลนกลางก็โอ้อะไรใส่กันแล้วโอ้จังหวะนี้ทุกคนดาบเจ็ดมาสมุดมาพอดีเลย ตัวพระเอกของเราออกมาแล้วทุกคนสลับออดาจังหวะนี้กดอันตีเข้าไปใส่ไล่ล่าไล่ล่าอยู่คนเดียวจังหวะนี้ยัดเข้าไปมัดหนึ่งยัดเข้าไปมัดที่สองฟิกเกอร์ออกโอ้เรียบร้อยเลย จังหวะนี้ว่าสิกลับบ้านทุกคนแต่ว่า จังหวะนี้ว่าสิจัดนักเวทไปทุกคนเนาะก็เลยบ่กลับบ้านโอ้โหนักยิงเขาโดนกระทืบไปแล้วฮันโซเฮาเข้าไปทุบมัดหนึ่งมัดที่สองว่าสิทุบสุดท้ายมาหน้าหมดทุกคนแม่งเอ้ยน่าเสียดายไป ถ้าหากว่ามาหน้าบ่หมดนี่ก็น่าจะได้2คิวไปทุกคนแต่ว่าก็บ่เป็นหยังทุกคนเนาะถือว่า ตายไป <laughs> เอาจังหวะนี้ว่าสิเปิดอันตีจัดอยู่ในป้อมทุกคนแต่ว่าบ่กล้าเนื่องจากว่ามี2โต หากว่ามีตัวเดียวนี่ใส่เลยแล้วนะเบโนหนึ่งบ่สนอยู่แล้วเอ้า จังหวะนี้ว่าสิมาดักใส่เวทแต่ว่ามาเป็นตีเลยโอ้ยจังหวะนี้จอห์นสันเข้าไปแล้วโอ้ยจอห์นสันเข้าไปจังหวะนี้เข้าไปทุบเบโนหนึ่งขอได้บ่ขอได้บ่ตัวนี้นะขอได้บ่โอ้ทุบก็บ่ตายดูเลือดแม่งโคตรจะแห้งเลย แต่ว่าสุดท้ายก็เรียบร้อยไปแล้วอ้าว จังหวะนี้โอ้เก็บไปอีกจังหวะนี้ยินเข้ามาเฮ้ยยินเขาเก็บไปแล้วตัวหนึ่งแต่ว่ายินสิรอดหรือบ่ยินจะโอ้เรียบร้อยแต่ว่าฮันโซปาดทำเข้ามาจังหวะนี้สิเก็บสุดท้ายหรือบ่ โอ้เรียบร้อยเลยทุกคนเอาตายยกตีไปเลย โอ้แม่งเกินด็อกเตอร์ <laughs> หลังจากนั้นก็พิมพ์ไปว่าเอาว่ะยังเอาว่ะ ตึงเหมือนกันนะเนี่ย เอาทุกคนเอาไปที่ว่าเขามารับชมคลิปนี้แล้ว ทุกคนบ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของ BAY NO ONE นำเด้อ หากว่าไผเบิ่งคลิปนี้อยู่ในช่อง TikTok เนาะก็ง่ายๆเลย คลิกเข้าที่หน้าโปรไฟล์ของ TikTok จะเห็นโลโก้ YouTube หรือว่าเป็นลิงก์ของ YouTube ที่ว่า BAY NO ONE ไปวางไว้ สามารถเข้าไปกดติดตามได้ เอาจังหวะนี้เซวาน่าโอ้โห BAY NO ONE เข้ามาว่าสิเข้ามาลาดแต่ว่าเป็นทางยินที่ว่ายัดเข้าไปแล้วทุกคนเนาะโอ้โหกับปันเย็บเข้าไปเรียบร้อยเลยคุมตาโยเลย <laughs> แต่ว่าเสียง BAY NO ONE นี่ค่อนข้างที่ว่า เปลี่ยนในที่น้อยเป็นหวัดทุกคน เอ้าจังหวะนี้บ่ได้เซวาน่ามาเอาไลล่าดีกว่าเลยกัน มาจังหวะนี้ก็บ่หลายยายหาทุกคนกดอันตีเข้าไปเลยแต่ว่าจังหวะนี้โอ้โหซาวมิวว่าสิลาแต่ว่าสุดท้ายก็ปัดไปหนึ่งยัดเข้าไปมัดเดียวกับบ้านนี่เอา จังหวะนี้ไทเกียวเข้ามาหับดาเมจวะนี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหถูกเข้าไป2บาทเกือบตายแล้วซาวมิวสลัดเข้าไปเรียบร้อยเลยเอ้ยจังหวะนี้ขอได้หรือบ่ตัวนี้ขออีกมาหนึ่งโอ้โห ถูกก่อนแต่ว่าบ่ได้คิวนั่นเอง แต่ก็บ่เป็นหยังที่ว่ายินนี่อาละวาดใหญ่เลยโอ้เก็บมาอีก2ตัว ตอนนี้เรากำลังได้2คิวไปเองทุกคนโอ้ออดัดบินนี่ก็ได้ก็ถือว่าขาบ่ทันทุกคนเนาะ ไปถูกหมู่ไก่สิตายแล้วก็หมู่ก็ใส่เอาจังหวะนี้ขอจัดเดียวเลยก็ตุ่มไปบาทหนึ่งมัดที่2จังหวะที่2ตัวโอ้โห คิดว่า2มัด2ตัวนี่ทุกคนแต่ว่าเซวาน่านี่ฟิกเกอร์ออกไปเลย ไอ้เปิดอันตีขึ้นไปเบิ่งกวดแมปเบิ่งซื่อๆแต่ว่ามาจังหวะนี้ออกฟ้าไปใส่ถูกก็ไปมัดหนึ่งมัดที่2ยัดเข้าไปนอนคุยกับลากมะม่วงซะเถอะพี่ครับ พี่นัทนั่นเอง จังหวะนี้ก็โอ้โหทีมเฮาอาละวาดใหญ่เลยทุกคนเนาะก็ถือว่า บ่ปล่อยโอกาสให้ออกมานอกเลยจังหวะนี้ไลล่าเอ้ยไลล่าน่าจะลงทางมาหรือบ่จังหวะนี้ขอสะดอกคอออกไปเกิดใหม่แล้วกัน <laughs> เรียบร้อยไปเลย เอ้ยจังหวะนี้จอห์นสันนี่ก็โอ้ยเขาไปตั้มอยู่ในป้อมอีกจังหวะนี้ บ่เหลือเนาะเรียบร้อยไปเลย อ้าวตอนนี้เก็บมาหาคิวไปแล้วทุกคน แต่ว่าเขาก็แล่นใส่แต่ว่านี่หิวแห้งเบโนหนึ่งนี่ก็ได้หาตัวใจขานี่ก็บ่มีโอ้ยด็อกเตอร์มันอยากเกินนะ จังหวะนี้ยินจับไทเกียวมาดูยิน เอ้ย โอ้โหยินบ่เอาไทเกียวเนาะก็คือแทงมันนานะก็เอาตัวใหม่ซะ เอ้ยก็ยืนรออยู่นี่บ่มีตัวออกมาเลยว่ะเอ้ย เปิดอันตีขึ้นไปจังหวะนี้ไลล่ายืนเล่นอยู่คนเดียวโอ้ยจังหวะนี้เคาะคุยแล้วไลล่าสิบอกว่าอ้าวจังหวะนี้ฟิกเกอร์ก็ไปกับบ่ทันเลยเรียบร้อยมัดเรียกกับบ้านเย่ว้ายด็อกเตอร์รถจอนสันมาก็ตำบ่ได้ทุกคน ไลล่าตายไปก่อนเฮ้ยจังหวะนี้เรียบร้อยจอนสันเอาเอ้ยถูกไปมาหนึ่งมัดที่2นี่หรือบ่จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนเบโนหนึ่งบ่ได้คิว <laughs> เป็นทางยินที่ว่าเก็บไปทั้งสองตัวโอ้มันจะเกินนะด็อกเตอร์ จังหวะนี้ที่มาก็ลินเอาคิวเนาะทุกคนเนาะก็คือบ่ตีป้อมเลยทุกคนเอาฟิกเกอร์เข้าไปจังหวะนี้ไล่ล่าอีกแล้วโอ้ยเกือบแตกไปทั้งสองตัว เฮ้ยไทเกียวเอาว่ะเอ้ยเซวน่าออกมาเรียบร้อยเลย โอ้มันจะเกิดอะไรไว้เซวน่าบ่วะน่าจะเซวน่าเนาะ <laughs> ເຮົາກໍເວົ້າຊື່ສະຫຼັບຊື່ກັນໄປ ອ້າວ ຮຽບຮ້ອຍເລີຍວ່າ ໂອ້ ຢືນລໍວ່າ ມັນຄືອອຟຟ້າເຂົ້າມາຈັດໄປຫງາຍທ້ອງເລີຍ. ໄດ້ມາຈັງຫວະນີ້ທຸກຄົນເນາະ เบนหนึ่งเปิดอันตีเข้าไปสิงัดอยู่ในป้อมเลยหรือบ่จังหวะนี้ว่าสิกดออกแล้วทุกคนนี่สังเกตเบิ่งว่าสิกดออกแต่ว่ากดออกบ่ได้ โอ้เขาไปฆ่าอยู่ได้นี่จังหวะนี้โดนลูกแน่นอนโดนลูกแน่นอนถูกไปแทงบาดหนึงเกือบแตกไปแล้ว โอ้โหจังหวะนี้เบนหนึ่งสิรอดหรือบ่โอ้จังหวะนี้จะได้โอ้ยเนาะ มันจะเกิดอะไรดีแต่ยินเขามาซอยท่านทุกคนเอ้ยเกือบเรียบร้อยไปแล้วเบนหนึ่งนี่ก็ได้บ่ฮู้ว่ารอดมาได้แนวใดโอ้โห เกินนะ ตอนนี้เราก็ยังได้เก่าคิวอยู่ทุกคนเนาะสำหรับ เกมนี้ทุกคนสำหรับออดัสเฮาก็คือขาบ่ทันหมู่นะเบิ่งการซอยของเฮาก็17 18แล้ว มาจังหวะนี้ทุกคนจัดอยู่ในบ้านเลยหรือบ่จังหวะนี้อื้อหือเขาก็ใส่ไปบาทหนึงเกือบแตกไปแล้วโอ้ มันจะเกินนะด็อกเตอร์เกินไปหัวหน้า ทีมเฮานี่ก็โอ้โหบอกเลยว่า บ่ปล่อยให้ลอยนวลเลยฝ่ายคนข้ามนี่ก็ได้บ่ได้ฟาร์มเลย บ่ได้เงินซื้อเครื่องซื้อของเลยก็คือออกมาปลูกกระต่ายปรับออกมาปลูกกระต่ายปรับมา จังหวะนี้ขอยัดเขาอยู่ในบ้านเลยแล้วกันโอ้ยใจบ่ลอยไปเลยนี่ก็ได้ว่าสิไปจัดแต่ว่าบ่กล้าเฮ้ย มีตัวเขาไปแล้วบ่นี่ จังหวะนี้เฮาก็หาจังหวะสิจัดไล่ล่าเนาะแต่ว่าบ่ได้ โอกาสจักเทื่อเลยนี่ สิจัดยามใดก็ย้านโดนตุยเบโนนึงนี่ก็ได้ เอ้ยออกมาดีไล่ล่าไปไสแล้ว จังหวะนี้จอห์นสันเข้าไปตำหรือบ่โอ้ยเนาะจอห์นสันออกไปเท่านั้นอีก มาจังหวะนี้ไล่ล่าไล่ล่าอยู่ไสไล่ล่าโอ้เนาะ รอท่าไล่ล่ากับ เวชนานี่นะเวชนาบ่ซื้อหยังวะตัวที่ว่ามันปล่อยหลอดออกมานี่นะ เอ้ยไล่ล่าไล่ล่าใจเย็นเดี๋ยวได้กินกับปั้นก่อยแท้ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับพี่ใจเย็นๆเออ โอ้โหพอได้ทุกคนหาจังหวะเอาไล่ล่าพอได้เอาเดี๋ยวมาตีคลิปนี้ก่อนแล้วกัน มา เดี๋ยวเปิดอันตีกวดเบิ่งก่อนเลยทุกคน เอ้ย บ่ฟ้าวเปิดออกว่า <laughs> จอห์นสันเข้าไปแล้วจังหวะนี้เปิดอันตีก่อนเลยกันเลยโอ้โห ไล่ล่าต้องเป็นของข่อยโอ้ยแต่ว่ายินเอาไปก่อนโอ้โห ว่าจะไปจัดไล่ล่าแต่ว่ายินเข้าไปเอาตีป้อมนี่กันเอาฟิกเกอร์เข้าไปจิวนาโอ้โห ฟิกเกอร์ออกคือกันเอาบ่ซันเรียบร้อยนอนไปตรงนึงเขาไปบ่ได้จักคิว โอ้โหมันจะเกิดอะไร แต่ว่าทางฮันโซปาดห้ำนี่บ่จักขาบ่จักวาบเพิ่นก็ได้เอา นี่วาบอีแมงเอาว่าฮันโซปาดห้ำก็ได้ว่าเออมันจะเกินอะไร โอ้โหวาบอย่างเท่ <laughs> โคตรเกรียนว่ะมา ไลล่าต้องเป็นก็คอยโอ้โหบ่กล้าคือเก่าไลล่าอยู่ในฐานไฟเนาะอยู่ในปอมไฟ จังหวะนี้ก็โอ้โหโดนลุมไปอ้าวรอดออกมาเฉยว่าหั่น จังหวะนี้จอห์นสันก็มาถูกเข้าไปโอ้โหอย่างมันเลยทุกคนเก็บไปตัวหนึ่ง คือเก่าทุกคน ไอ้ฟิกเกอร์เฮาก็บ่มีคันสิล่วงเวชนานี่ก็ได้ อ้าวจังหวะนี้ทุกคนบินเข้าไปใส่แม่งในป้อมเลยโอ้ยเนาะมันเข้าในป้อมไฟทุกคนเฮาก็บ่กล้าเข้าไป เดี๋ยวโดนตุยฟรีๆทุกคนเอ้ย เอา จังหวะนี้ทีมเฮาก็บอกว่าปล่อยให้เขาเคลียร์คลิปเคลียร์หยังก่อนอย่าฟ้าวเคลียร์คลิปเฮานี่บ่อยากให้จบไวๆนะ จังหวะนี้ทุกคนโอ้ยเป็นเรื่องใจขึ้นแฮงทุกคนว่าสิจัดอยู่ในบ้านแบบเอาเท่ๆนะสุดท้ายแล้วมันบ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะโอ้ ตายก่อนเลยตายกลางอากาศเลยบ่ได้มีโอกาสได้ทุบซ้ำก็ถือว่าแจกๆคิวไปทุกคนปล่อยมันซูซีว่าซั่น มาจังหวะนี้ขอแก้ตัวใหม่ไลล่าเอ้ยไลล่ายืนแอกอย่างบ่คอได้บ่ไลล่าบ่มีตัวเอาไปทีละ ยัดเข้าไปมัดเดียวนอนคุยกันหลักมะม่วงเลยตุงเข้าไปมัดหนึ่งจังหวะนี้ พออีกมัดนี่เรียบร้อยเก็บไป2ตัวจังไหนจังหวะนี้มัดที่นี่โอ้โห ถือหลอดหน่อยเนาะมัดจุดท้ายตะกี้นี่คันถือจอน ซันนี่ก็บ่แม่นจอนซันก็ถือไทเกียวนี่ก็น่าจะง่ายปังงางไปแน่นอนมา จังหวะนี้คนเอาบินเข้าไปใส่แม่งอยู่ในบ้านเลยโอ้ยบ่กล้าเนาะ จะได้ทีมเฮานี่ก็สิจบเลยบ่ซึ่งว่าทีมเฮานี่บ่อยากจบเนาะก็คือบ่ให้เคลียร์คลิปบ่ให้หยัง ก็คือเน้นคนอย่างเดียว <laughs> เน้นคิวอย่างเดียวเนาะก็คือเป้าหมายของยินเพิ่นว่าสิเอาจัก100คิวเพิ่นว่าสกอร์ทีมแต่ว่าบ่ฮอดดอกทุกคนเอ้ยสิไปฮอด100คิวนี่มันก็พิลึกเกินนั่นแหละ <laughs> สิไหวบ่เนาะไปลินฮอด100คิวนะมา จังหวะนี้ไล่ล่าสิไปใส่โอ้ยัดเข้าไปมัดเดียวกับบันยี่อีกทุกคนมัดสั่งใต้ของพี่น้องหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น จังหวะนี้บินเข้าไปใส่เลยยัดเข้าไปอีกมัดที่หนึ่งมัดที่สองจังหวะนี้คุยกับหลักมะม่วง จังหวะนี้ก็บ่รอดโอ้โหไทยเกี่ยวไปเล่นหลีใส่แป้งเรียบร้อยเลยถึงปืนแก๊ปยิงเนาะ อ้าววาร์ปอีกแล้วโอ้โห เบาหำกูเด้ วาร์ปใส่อีกแล้ว <laughs> อ้าวจังหวะนี้เบาหำก็ยืนแอคกันเนาะบ่หนีไปไส เพิ่นก็ได้เนาะโอ้ยเอาแอคเอารออย่างเดียวเลย หือ จะได้จังหวะนี้หมู่ท่านมีตัวเกิดออกมาเลยทีมเฮานี่ก็โอ้โหโคตรเกรียนเลยป้อมใหญ่กับบ่ตีเลยบ่อยากให้จบเลยลินแต่คนจังหวะนี้มันยืนแอคอยู่นี่ก็ได้ เมื่อนึงมันยืนแอคอยู่นี่เลลี่จะได้เลลี่มันยืนแอคอยู่นี่ว่ะ จังหวะนี้ฮันโซปาทางก็มาแอคอยู่นี่นำกันเนาะเบโดนึงว่าสิไปจัดแต่ว่าโอ้บ่ไหวทุกคนก็สิไปใส่ในหันสุดท้ายแล้วก็ตายย้อนแอคทุกคนเอ้ยตายอย่างความหล่อว่าซั่น <laughs> เรียบร้อยเลยมา จังหวะนี้ขอเกโตมาเลยกันทุกคนเอาบินไปใส่ไล่ล่านี่นะ ไล่ล่าสิไปใส่แล่นก็ได้ป้อมไฟอีกแล้วโอ้ยบ่กล้าเลยเนาะ ถอยออกมาก่อน เดี๋ยวโดนตายฟรี <laughs> เดี๋ยวตายลายบ่ได้ได้ตายลายนะ จังหวะนี้ทีมเฮาก็บอกเลยว่ารังแกเขาโพดจะบ่ให้เขาฟาร์มเลยคลิปอิหยังก็บ่ให้เหลือไว้ให้เขาได้ฟาร์มเลย บอกเลยว่าเขาบ่ได้มีเงินซื้อเครื่องซื้อของเลยโอ้ยเนาะ ทีมมาหนึ่งมันจะเกิดเลยเอาจังหวะนี้ไล่ละโอ้โหไล่ละตุยไปแล้ว ว่าสิทุบมัดที่2แต่ว่าบ่ได้ทุกคน สเต็ปเขาเจ้าก็ได้อยู่ได้แหละสุดท้ายแล้วเบลหนึ่งก็โดนตุยไปเอ้า จังหวะนี้เลนลี่งัดคนเดียวเลยเลนลี่ยิงโซ่เลยทั้งนอกเลยนะโอ้โห อันโซ่ปาดทำกู โอ้โหยิงฟรีอยู่นอกเลย จังหวะนี้โอ้โหเลนลี่ถอยออกก่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จบมาได้วะไล่ล่ากับเฟชนะเอาบออยู่เนาะคลิปพอเขาไปลุมที่ป้อมแตกไปเลย ก็ถือว่าเกมแรกผ่านไปทุกคนคิดว่าจะจบไปแล้วสำหรับเกมแรก แต่มาเกมที่2นี่ก็ถือว่าลุงท็อปกำลังมาเนาะก็เลยมาจัดกันใหม่เกมที่2แต่ว่าเล่นเอาฮาเอาม่วนนะทุกคนเอาคอนเทนต์ว่าง่ายๆซะ และนี่ก็เป็นทางเบโดหนึ่งเก็บมา14คิวทั้งยินกับซาปายก็คิวเนาะ3คิว
มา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 เดี๋ยวลุงออกของถึงให้คือลุงรับ
เอามาจัดกันเกมที่ 2 นี่
damage เองที่เหลือเราตีแค่นั้นแหละ
โอเค
เอ้ย
จัดไปจัดไป
ไปไปโอเคพร้อม
อี
<laughs> ตอนนี้ก็ลุงท็อปมาแล้วเนาะก็คือไปก็นี่ก็มาครบตามที่นัดหมายไว้แล้วสำหรับเกมแรกนี่ก็เนื่องจากว่าน่าจะคาธุระหรือว่าคาเวียกภาษาลาวว่าคาเวียกภาษาไทยว่าติดธุระ เนาะ เอามาจัดกันใหม่เกมนี้เดี๋ยวฮอตสิเป็นจังไดแต่ว่าก่อนอื่นเบโดหนึ่งขอเก็บสแต็กเข้าไปก่อน เก็บสแต็กกันก่อนเดี๋ยวเก็บพลังแล้วคอยไปงัดกันเนาะคือไปก็ในการเกมนี้ กลับมาเปลี่ยนตัวละครมาใหม่เนาะมาจังหวะนี้เบโดหนึ่งจัดไปเลยโอ้โหเขามันทุบไปมัดหนึ่งจะได้จังหวะนี้โอ้โหเขาฟิกเกอร์เขาไปทุบอยู่ในก็ดีแล้วตะกี้นะ โอ้บ่ได้คิวเฉยเว้ย ตอนนี้เกมนี้นี่นะจะซูซีอยู่ทุกคน เข้ามาดีเกมที่2เนี่ยสลับต้นเกมสกอร์ทีมก็ถือว่าโอเคอยู่ได้แหละติดๆกันมา แต่ว่ามาจังหวะนี้ทีมเราเริ่มเอาแล้วมา จังหวะนี้มันจะได้ฮาราบิอยู่นี่วะนี่อยู่นี่วะนี่โอ้โหยัดเข้าไป2มัดไปลุยกับลาบมะม่วง นอนยาวเลยบ่ยาวปานใด <laughs> ไอ้เข้ามาจังหวะนี้ถูกไปมาหนึ่งมัดที่2โอ้โหนอนไปอีกคือเก่าทุกคน มันจะเกิดนะดอกเตอร์ดาเมจเบโดหนึ่งก็ยังคือเก่าอยู่เด้อถึงสิบ่ได้ลิ้นหนึ่งๆด้นนาน ถึงสิบ่ได้มีเวลาไปลิ้นหนึ่งๆนี่ก็ แต่ว่า คันว่าได้เกิดแล้วก็โอเคอยู่ได้ละสำหรับเบโดหนึ่งนี่ก็ได้เนาะ เอาจังหวะนี้ทีมเราก็ใส่กันใหญ่แล้วอยู่เลนกลางนี่เอาเบโดหนึ่งจะเข้ามาทันหรือบ่จังหวะนี้โอ้เข้ามาบ่ทันเหลือแทงตัวเดียวนี่แทงตัวเดียวโอ้ยบ่ได้คิวซ้ำ คิดว่าสิจัดตัวเดียวนี่ก็เลยบ่ให้กันซ้ำเนาะ เอาเดี๋ยวเบลหนึ่งเอาบัฟไปเลย มา จังหวะนี้เบโดหนึ่งเขาไปจัดอยู่ในป้อมจัดอยู่ในป้อมโอ้มัดเดียวโบแต่ทุกคนต้องยัดเข้าไปสองมัดเรียบร้อยไปเลย โอ้ยเกินไปเลยเนาะทีมเฮาในกำลังแก้ครับโพดเกมที่2เนี่ยว่าจังไดเขาแก้โตสุดท้ายเลยก็โอ้โหบ่จักผ่าบ่จักอิหยังก็ได้ บอกเลยว่าเกมนี้ นักเวทของเฮาเนาะก็คือฮันโซป่าทำมาอาละวาดใหญ่เลยสำหรับยูโรล่าเนาะโอ้โหพาไปตัวได้ก็เรียบร้อยเลย ไฟฟ้าช็อตนี่มีแต่ว่านอนนอนยาวนอนยาวเลยมันจะเกินอะไร เอาจังหวะนี้เมนูหนึ่งแล่นเข้าไปทุบไปมาหนึ่งมัดที่สองเรียบร้อยทุกคนเนาะสำหรับปีนัดของเฮาโอ้ยโดนกระปั่นเข้าไป เย็บสายแล้วก็เขาซี่โครงขวาเรียบร้อยเลย <laughs> นะหยอกหยอกทุกคนมา และทีมเฮาไทเกียวโอ้วาบอีกแม่งเอาอ่ะ เกินหัวหน้าเกินเดี๋ยวซิซิเลียนจังหวะนี้โอ้โหบ่กล้าเข้าไปเนาะเอาไทเกียวเอาออกมาไทเกียว ทุบไปมาหนึ่งจังหวะนี้มัดที่สองเลยได้บอกมัดที่สองมัดที่สองเรียบร้อยเอาเบโลหนึ่งนี้นี่จังหวะนี้โอ้นักเวทมันก็แล่นไวโพดฟิกเกอร์ก็ยังบ่ทันสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อย จังหวะต้องยินเข้ามาเนาะจังหวะนี้ลิอาริเทสเนาะ โอ้โหเรียบร้อยเก็บไปแล้วนี่ เรียบร้อยไปเลยเนาะจังหวะเกมนี้เกมที่สองนี่เป็นทั้งอันนั้น ใช่ไม่ให้ฟาร์มเลย <laughs> เป็นทั้ง ซามิวเนาะที่ว่าฟาร์มไปเกมนี้ เสือกว่าอลิน AP ก็เป็นทางเบโลหนึ่ง ได้จังหวะนี้เขาไปทุบมันหนึ่งเอ้ยโอ้โหเขาไปหับ damage อีกแล้วเบโลหนึ่งโอ้โห สวยไปแล้วทุกคนเอ้ย โดนหาตัวลุมเรียบร้อยไปเลย ตอนนี้ตายไป3แล้วเก็บไปหาคิว ซอย11เนาะ โอ้โหไทเกียวนี่ก็แม่งโคตรเอาวาร์ปอย่างเดียวเลย เอ้าจังหวะนี้ตายบ่นี่ตายบ่โอ้โห บ่ตายเฉยหลอดมาได้เฉยว่ะ โอ้วาร์ปใส่เขาโพดบอกว่าให้อย่าวาร์ปอย่าวาร์ปอย่าวาร์ปเกมที่แล้วดิยุโรล่า เป็นตั้งหำตรงวาร์ปบัดมาที่สองหำตรงบอกว่าบ่ให้วาร์ป <laughs> เฮ้ยเรียบร้อยเก็บไปคิวหนึ่งโอ้โหฟิกเกอร์ออกไปบ่ได้ถึงโซดึงไว้ทุกคน อ้าวไทเกียวของเฮาจังหวะนี้ ไทเกียวของเฮาจังหวะนี้โอ้โหเข้าไปจอยเข้าไปจังหวะนี้เก็บไปโอ้โหบ่ได้จักคิวเนาะได้คิวหนึ่งไป จังหวะนี้โอ้อาริเทสแม่งแห้งเกินด็อกเตอร์เนาะอันนี้ก็เป็นยินเนาะที่ว่าลินอาริเทสนักยิงเนาะ โอ้โหมันนี่เกินดีตายยกตีเลย ซึ่งว่าเกมที่2นี่ก็คือเก่าเนาะเฮาบ่ได้เน้นป้อม <laughs> บ่ได้ตีป้อมเลยทุกคนเอ้ยมีแต่คลิปตีแล้วก็เฮาเน้นคิวอย่างเดียวพวกเฮานี่ก็ได้โหดอันนี้รังแกครับโหดอันนี้เอาจังหวะนี้โอ้โหเขามาทุบบ่ทันทุกคน ได้ตัวเดียวว่ะโอ้ถ้าทุบทันตะกี้น่าจะเรียบร้อยทั้ง3ตัวเลย โอ้ไทยเขียวออกมาตะกี้สวยงามลีมาจัดจะได้บาทเลยจังหวะนี้เรียบร้อยมาเดียวกับบ้านนี่เอ้ยออกมาดิมาดิมาดินักเวทโอ้โหบ่ได้ว่ะ เดี๋ยวคอยจัดมันจะฟาวเคลียร์คลิปอย่าฟาวเคลียร์คลิปอย่าฟาวเคลียร์เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เอ้ยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นักเวทนี่วะนักเวทนี่วะฟิกเกอร์เข้าไปจังหวะที่ถูกไว้บาทหนึ่งโอ้โหได้แต่บาทเดียวว่ะ เฮ้ย มันถูกสองมานี่เนี่ยจะนอนยาวอีกคือเก่า แต่ว่าทีมเฮาบ่ได้ตีป้อมเนาะป้อมของเฮาบ่ได้ลงจักป้อมเลย <laughs> โอ้เกินอะไรด้วย เออรังแกเขาเกินจังหวะนี้เขามาทุบเข้าไปโอ้โหมาเดียวสองตัวเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะเกินนะด็อกเตอร์เกินไปโอ้โหน่าสงสารจังเลยพี่ผมขอโทษครับ <laughs> มัดเดียวตายทั้งสองตัวเลย โอ้โหเกินไปคนนะเอ้า ก็ถือว่าเป็นทาง สปป.ลาวที่ว่าปิดไปอีกสำหรับเกมนี้ทุกคนเอ้า เอ้ยบินขึ้นไปจังหวะนี้ทุกคนเนาะเออเดี๋ยวจัดแม่งเลยโอ้ยแวก่อนละกัน แต่ว่าสุดท้ายทีมเฮาก็บ่ปรานีเลยปล่อยให้ตายจนหมด เฮ้ยตัดมาอีกจังหวะนี้ทุกคน จังหวะนี้ก็ไฟกันอยู่ที่มาเนาะอื้อหือก็ไปถูกมัดหนึ่งมัดที่สองโอ้ได้จักตัวว่าได้ตัวเดียวอีกคือเก่าว่ะเอ้ยเอ้ยได้สองตัวใช่ไหม จังหวะนี้ทีมเฮาก็ถล่มค่าป้อมไฟพุ่นเนาะ <laughs> สุดท้ายแล้วก็จบมาคือเก่าทุกคนไปทางทีมของสปป.ลาวที่ว่าเก็บมาได้เนาะสำหรับดาว TikTok ฝั่งไทย แล้วก็ดาว TikTok ฝั่งลาวไฟดีทุกคนลิ้นเอามวนเอาฮาทุกคนเอาแพ้ชนะมิตรภาพคือเก่าทุกคนเนาะ เดี๋ยวซีเดียนทุกคนเนาะลิ้นเป็นคอนเทนต์ม่วนๆนำกันเอ้าไผที่รับความ ไผทุยไผที่รับชมคลิปนี้แต่ต้นจนจบก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้BAY NO ONE เฮ็ดคลิปต่อๆไปแน่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ